สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับผมวันนี้อยู่กับผมมนุษย์แว่นเหมือนเดิม วันนี้เราจะ ชวนคุณแฟนทำสุกี้แบบ ที่ไม่รู้ว่าซื้อกินจะง่ายกว่าหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นต้องทำน้ำสต๊อก ด้วยความยุ่งยากนิดนึงเพื่อเพิ่มความยุ่งยาก เราจะใช้โครงไก่นะครับโครงไก่แบบนี้ แล้วก็คนอ แนะนำให้ใช้คนอหมูนะครับเพื่ออะไร ก็คือเพื่อให้มันได้รสชาติ2อย่าง ผสมกันซึ่งผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะแล้วก็ ก่อนอื่นวิธีแรกเราจะตั้งน้ำให้ร้อนแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันนี้เลย โมนิดนึงนะครับอันนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีของ Amway นะครับซึ่งไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่เขาว่าดีเราก็ซื้อมาใช้ตามนั้นแล้วกัน ทักทายหน่อยไหม <laughs> เดี๋ยวแม่เธอก็เห็นโอเคเดี๋ยว เราจะรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่คนอร์กับโครงไก่ วิธีง่ายๆมาก ซึ่ง จากที่ผมคำนวณเนี่ย ลงทุนไปประมาณ400น่าจะกินได้หลายคนนะครับถ้ามันกินได้นะ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรารอน้ำเดือด เดี๋ยวจะตัดคลิปไปตรงนั้นเลยเพื่อความไม่เสียเวลา โอ้ร้อนร้อนร้อนอันนี้น้ำเดือดแล้วครับ แต่ถ้าจะใส่ไก่ลงไปเนี่ยต้องให้เดือดปุดๆเพื่ออะไร เพื่อให้มันไม่คาวอันนี้คิดเอาเองนะครับผมคิดว่ามันถ้าใส่ไปเลยเดี๋ยวมันจะคาวใช่ไหมที่รัก ใช่เพราะว่างั้นนะโอเค ง่ายๆครับผมความรู้รอบตัวครับข้อมูลทุกอย่างเอามาจากพันทิปนะถ้าไม่อร่อยก็โทษพันทิปเลย ไม่ยากครับ การโยนความผิดแบบง่ายๆหัวไชเท้าใส่เลยปะ รอน้ำเดือดครับ ในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับก็ ให้คุณแฟนหั่นหมูไป ซึ่งชิ้นหนาบางก็ตามความเข้าใจแต่ละคนนะครับผมแต่แฟนผมหั่น ก็หั่นนะครับหั่นก็คือหั่นนะอย่าไปคิดมาก เดี๋ยวเขาจะเครียด
หนาบ้างบางบ้าง ไม่ได้ใช้เครื่องจักรจะได้เสมอกันทุกอัน
ใช่ <laughs> เหมือนบ่นเลย ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เราใช้กล้องของ Oppo F1 นะครับผมแล้วก็เครื่องบันทึกเสียงในตัวกล้องเลยไม่ได้ใช้ไมค์ลอย หรือว่าไมค์ไวเลสนะครับเดี๋ยวไงก็เป็นการทดสอบคุณภาพของ มือถือรุ่นนี้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครไปซื้อตอนนี้ก็ถูกลงนะครับจากที่ผมซื้อมา 8,900 นะครับแล้วก็อีก2วันมันก็เหลือ 7,900 ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนขายไม่เตือน ทำยอดอย่างเดียวเลย เหมือนน้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะครับ โอเค ระวังร้อนนะคุณ
รอค่ะ
ผ้าไง
ยัง
ต้องคนๆหน่อยปะ
มันยังไม่ปุด มันยังไม่ปุดรอปุดก่อน
โอเค ต้องรอน้ำผุดนะครับผม โครงไก่ตรงนี้ ซื้อที่โลตัสมา 9 บาท กับเศษสตางค์อีกนิดนึง ไม่แพงเลย มาหั่นหมูกันต่อไป เดี๋ยวเราจะ จริงๆสุกี้เนี่ยเป็นอาหารที่คุณอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับผม แล้วแต่เราชอบ ผักก็จะมีแต่ของเราใช้ผักกาดเนาะ ผักกาด
ผักกาดขาวพริกเผาสด
กาดขา ตามนั้น
ขึ้นช่าย
แล้วเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว เราจะมาบอกวิธีการหมักหมูกันด้วยนะครับ แบบ สูตรโคตรอร่อยเลยหมักหมูวันนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการหมักหมูกัน ช่วงต่อไปเลยดีกว่านะครับ โอเค เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆใส่โครงไก่ไปแบบนี้ เดือดผุดๆหน่อยนะ มันจะได้ไม่คาวนะครับ อันนี้เป็นน้ำสต๊อกที่เราจะไปทำสุกี้กันต่อ แต่ทีเนี้ยกำลังคิดว่าที่บ้านมีหม้อสุกี้ไหม ถ้าไม่มีก็ เดี๋ยวก็คงต้มแก๊สเอาแล้วก็ตักกินเอานะครับ ง่ายดี สำหรับเพื่อนๆที่มาทำปาร์ตี้นะครับ จริงๆ ผมไม่ต้องทำคลิปนี้ก็ได้นะ คนทั้งประเทศน่าจะทำเป็นอยู่แล้วนะสุกี้เนี่ย
เอามะพร้าวห้าวไปขายสวนไง สอนคนเป็นแล้ว
เผื่อเอาไว้ให้ลูกดูไง
โอ้ย
อ๋อ
หอย
ไม่ดีอ่ะชน
น้องพริกแกงอะนะ
โอเคนะครับผมจากที่ น้ำซุปมันเดือดๆเราก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะครับผมค่อยๆเคี่ยวไม่ใช้ไฟแรงมาก แล้วก็ ใส่หัวไชเท้าลงไปก็คือ มันจะช่วย น้ำซุปหวานนะครับผมหวานขึ้นหวานแบบธรรมชาติไม่ใช่หวานน้ำตาลอ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่ลงไปตามชอบเลย หรือ โอเค นี่คือขั้นตอนง่ายๆครับในการทำน้ำซุปแล้วเราก็ ต้มไปประมาณ 30 นาทีเนาะ
แล้วแต่
3 วันแล้วแต่ครับแล้วแต่ก็คือ คุณก็ต้มไปแล้วคุณก็ชิมก็ได้ มันจะมีรสชาติออกนะ แต่อย่างต่ำผมแนะนำ30 นาทีครับผม ไม่ต้องปิดฝาแล้ว
ต้องแล้วเดี๋ยวค่อยมาปิดน้ำมันยังไม่สุก
โอเคนะครับเพื่อนๆเรามาถึงจุดที่เราต้องหาหม้อต้มสุกี้ให้จนได้นะครับซึ่งตอนแรกมันไม่มีปลั๊กตัวนี้ ทำไงล่ะครับผมวันอาทิตย์ด้วย ไปนี่สิครับโฮมโปรนะครับผมโฮมโปรมีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรเกี่ยวกับของใช้ภายในบ้านอันนี้ไม่ได้โปรโมทนะฮะไปซื้อมาจริงๆ59 บาท ได้ตัวนี้มาแล้วก็ใช้ได้ด้วย สิ่งที่เราพลาดกันก็คือ มนุษย์แฟนของผมเขาไม่รอ บอกสูตรวิธีหมักหมูวันนี้นะครับผม ใส่อะไรบ้างนะตัวเอง
ซีอิ๊วขาวกระเทียมรากผักชีพริกไทยไข่ไก่
ตามนั้นเลยครับผม ที่พิเศษอีกอย่าง อันนี้คือถ่ายกันสดๆง่ายๆอันนี้ลูกชิ้น ก็คือมันเป็นอะไรที่พิเศษนะครับสำหรับสุกี้คือคุณอยากใส่อะไรคุณก็ซื้อมาใส่ไปแล้วกันนะ แค่นั้นเองอันนี้เห็ดหอมเห็ดหอมสด บางคนเข้าใจว่าเห็ดหอมมีแต่แบบแห้งๆนะครับแบบสดๆก็มีนะครับ อันนี้ซื้อที่โลตัสมาไม่แพงครับผม น่ากินด้วย
อยู่ในตู้เย็น
โอเคเดี๋ยวมา ช่วงต่อไปเดี๋ยวมาดูตอนนี้มันสำเร็จรูปบนโต๊ะเลยแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมกินเลยง่ายๆครับผม น้ำสต๊อกก็เริ่มได้ที่ ก็ถ้ามันมีฟองอ่ะก็เพื่อนๆก็ช้อนฟองออกนะครับเป็นฟองไขมันสัตว์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ยากนี่ได้แล้ว ต้มไฟเบาๆไปเรื่อยๆ เราจะได้น้ำสต๊อกหวานๆนะครับ โอเคครบทุกอย่างตามภาพที่เห็นนะครับก็จะมีผักแล้วแต่ชอบใครชอบอะไรก็ซื้อน้ำมาใส่แล้วกันนี่ สวยน่ากิน อย่างเลย มันก็เป็นวิธีทำสุกี้แบบง่ายๆนะครับซึ่งอาจจะยากกว่าการซื้อกินนิดหน่อยแต่ว่า ถ้าเราทำกินเนี่ยคนเยอะหลายๆคนมันก็สนุกดี ขั้นตอนต่อไปเป็นวิธีการกินผมคงไม่ต้องสอนเพื่อนๆแล้วนะว่ากินยังไงก็ สำหรับวันนี้ ผมกับคุณแฟนก็ขอจบคลิปทำสุกี้กินที่บ้านแค่นี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มาก ก็น้อยมากๆนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย